กันพี่น้อง อันนี้ผลมื้อวันพุธที่ 15เด้อพี่น้องเด้อ เลขบนมันออก 152 เลขล่างคือ 91 ของปู่ 07 เข้าแต่เลขวิ่ง จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ไม่เข้า เข้าแต่เลขวิ่ง เห็นบ่ เข้าแต่เลขวิ่ง จับคู่บ่เข้าพี่น้อง เอา มาตามกันต่อพี่น้อง แลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง 17 ตุลา ลาว ปู่ 07 ใช่ละ เดี๋ยวก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหาก่อน วิ่งบนล่าง 7 7 กับ 8 7 กับ 8 ปู่เน้นให้ที่ 8 7 กับ 8 เด่นที่ 8 เด้อพี่น้องเอ้ย ทาสีพร้อมพี่น้อง จั่งฮู้ว่าเข้าตัวเน้นเข้าตัวรอง 74 84เบิ่งคักปานนั้นยังเขียนผิดอยู่ 94 เร่งใส่ว่าซั่น ยังสิเขียน4ก่อนอยู่ เขียนผิดคือเก่า ปู่ให้75เขียนคนละทีบเลย85เอา พี่น้องเบิ่งเห็นอยู่ดอก อยู่ในเหลือบพุ่น76 86 96 เก้าคู่ เก้าคู่บนล่าง เก้าคู่บนล่าง ไปกลับ มาเบิ่งตัวเน้นเน้นก็เน้นติด8แหละพี่น้อง84 85 86ส่วนตัวเน้นได้อพี่น้องได้อตัวเน้น วันศุกร์ที่ 17 ตุลา 2568 ลาวปู่ 07 วิ่งบนล่าง 7 กับ 8 ปู่เน้น 8 จับคู่ 74 84 94 85 95 เอ้ย 75 85 95 76 86 96 อันนี้ตัวเน้นนะพี่น้องนี่ วงกลมนี่ 84 85 86 ที่เป็นตัวเน้น เป็นตัวเด่น เอาพี่น้องนี่เห็นบ่ ลายมือของปู่ โลโก้ของปู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ครับผม เอาโชคหมานกัน เฮงๆ รวยๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม